ช่วงนี้อากาศชื้น เพลี้ยหนอนแมลงเกิดได้ง่าย เราก็ควรที่จะทำน้ำยามาฉีดพ่นบ่อยๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาชมวิธีทำน้ำหมักยาเส้นไว้ฉีด เพื่อขับไล่แมลงหนอนต่างๆ ซึ่งมารบกวนต้นพืชผักของเราค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือน้ำประมาณ ห้าร้อยมลค่ะ และยาเส้นหรือว่ายาฉุนนั่นเองค่ะ เราก็หาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ เราก็แช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ ยาเส้นหรือว่ายาฉุนเขาก็จะมีฤทธิ์ และมีกลิ่นที่แรงมากค่ะ ก็จะช่วยขับไล่แมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาก็จะเป็น น้ำส้มสายชูค่ะ เราจะใช้สองช้อนค่ะ น้ำส้มสายชูนั้นเขาก็จะมีฤทธิ์ช่วยกำจัดหนอนแมลงเพลี้ยมดต่างๆอยู่แล้วค่ะ สิ่งสุดท้ายก็จะเป็นสารจับใบหรือว่าน้ำยาล้างจานนั่นเองค่ะ เราจะใช้หนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และเราก็จะคนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะแช่เอาไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้ตัวยานั้นออกมาค่ะ หลังจากหนึ่งคืนผ่านไปเราก็จะได้น้ำหมักยาเส้นที่สีของเขาเข้มข้นมากเลยค่ะ เพราะตัวยาเขาออกมาเป็นน้ำสีจะเข้มมากค่ะ เราก็จะทำการกรองเอาแต่น้ำเขาเก็บเอาไว้ค่ะ ยาเส้นนะคนโบราณก็จะนิยมนำมาฉีดเพื่อขับไล่แมลงค่ะ นี่ค่ะที่เราใส่ขวดก็จะได้ประมาณ ห้าร้อยมลค่ะ ส่วนวิธีการใช้ หนึ่งฟอกกี้แบบนี้เป็นฟอกกี้เล็กๆ เราก็จะใส่ไปประมาณ สามช้อนค่ะ ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ใช้ครั้งต่อๆไป สามารถเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ เราปลูกพืชผักไว้กินเองเมื่อมีแมลงรบกวน เราก็จะใช้สูตรที่ปลอดสารค่ะ น้ำหมักยาเส้นเป็นสูตรที่ปลอดสาร เมื่อเราฉีดแล้ว เราก็สามารถเก็บกินได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ ไม่มีสารเคมีเจือปน แต่ว่าเราควรที่จะฉีดบ่อยๆค่ะ อย่างน้อยก็สามวันเราฉีดทีนึงค่ะ นี่คือมะนาวของเรากำลังแตกยอดอ่อนๆค่ะ แตกยอดอ่อนๆ หนอนชอนใบก็จะชอบมากเลยค่ะ เราก็ควรฉีดพ่นเขาอยู่เป็นประจำ เพื่อขับไล่แมลงค่ะ ส่วนพริกของเราถึงแม้ว่าเขาจะมี ติดผลแล้วเราก็ควรฉีดค่ะ เพราะ เมื่อเขามีผลที่แก่ แมลงวันทองก็จะชอบมาต่อยค่ะ ทำให้ผลนั้นเน่า เราก็ควรที่จะฉีดพ่นด้วยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายปลอดสารและประหยัดต้นทุนค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ